แทนแทน Hello everyone สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้โอสีนะคะ จะพาเพื่อนนะคะ ไปเที่ยวไปเดินเที่ยวเดินชมไร่องุ่นนะคะ ซึ่งมีความกว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลยนะคะ แล้วมันก็น่าสนใจมากด้วย พร้อมกับประวัติเล็กๆน้อยๆนะคะ ของเมืองนี้ว่าทำไมถึงปลูกต้นองุ่นเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เขาผลิตอะไรมั่งนะคะ จากต้นองุ่น พาไปดูน้องแมวด้วยนะคะ น้องแมวน่ารักน่ารักก็คือว่าโอ้เดินผ่านไปสักพักหนึ่งจะมีบ้านหลังหนึ่งซึ่งมีแมวเต็มหลังคาบ้านเลยนะคะ ความน่ารักนะคะ จะมากน้อยขนาดไหนเพื่อนๆรอติดตามชมไปด้วยกันนะคะ สองข้างทางที่โอขับรถไปนี่นะคะ มันสวยมากๆเลย บรรยากาศและภาพเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเก็บภาพสวยๆและบรรยากาศเอามาฝากเพื่อนๆให้ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นก็หาที่จอดรถก่อน ตอนนี้ก็มองหาที่จอดรถอยู่นะคะ ว่าเราสามารถจอดและเดินตรงไหนได้ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดจอดรถนะคะเพื่อน ลูกนี้เป็นผลไม้อะไรโอไม่แน่ใจนะคะ เป็นคล้ายๆลูกฝรั่งค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะ พี่แพทนะคะ เดินกับโอแป๊บหนึ่งแล้วก็ขอตัวไปทำธุระที่อื่นต่อนะคะ โอเคเราก็แยกย้ายกันนะคะ โอสีก็ไปเดินต่อค่ะ นะคะ
บรรยากาศดีนะคะ ก็ อันนี้ก็เข้าช่วงบ่ายค่ะ ถ้าค่ำกว่านี้ก็จะเย็นนะคะ แต่นี้ก็แดดกำลังอุ่นๆเลย นี่องุ่นที่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวนะคะ โอ้ ชิมไปแล้วค่ะเมื่อวานนี้ จะบอกว่าหวานมาก นะคะ โอ้ทั้งสีขาวสีแดง นี่สีขาวนะคะ
เพื่อนๆคะโอจะมาเล่าข้อมูลที่หามาได้นะคะ มาให้เพื่อนๆฟังนะคะ ไร่องุ่นที่วาลิสนี่นะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์ แล้วก็ยังมีองุ่นพันธุ์พื้นเมืองด้วยนะคะ ที่มีสีแดงอย่างน่าอัศจรรย์เลยนะคะ รัสวาลิสนี่ผลิตทั้งไวน์ขาวและไวน์แดงที่มีรสชาติหลากหลาย แล้วก็เป็นสวรรค์ของนักดื่มไวน์ด้วยนะคะ เพื่อนๆ
องุ่นพวงเล็กๆย้อยเต็มเลยค่ะ อันนี้ ไม่มีคนเก็บเกี่ยวนะคะ บ้านหลังนี้บรรยากาศน่ารักมากเลยค่ะ โอ้ยมีแมวหลายตัวเลย นะคะ โอ้ย แมวเยอะมากเลยนะคะ <laughs> เขามองเขาสงสัยว่าใคร อุ้ย เป็นบ้านแมวเหรอคะ โอ้ยเห็นน้องแมวไหมคะ โอ้เยอะมาก1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว7ตัวโอ้เป็น10ตัวเลยค่ะโอ้ย ฮัลโหล <laughs> โอ้โหมีแต่แมวสวยๆ อยากถามเจ้าของบ้านจังเลยว่าแจกไหมเนี่ยน่ารักมากเลย นั่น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  น้องแมววิ่งใหญ่เลยฮัลโหล คนสวยคนหล่อ ฮัลโหลคนสวยคนหล่อน่ารักมากเลย คนสวยคนหล่อ <laughs> เหมือนตุ๊กตาเลยค่ะ สีสวยมากด้วยแล้วมีหลายสีมากเลยนะคะ สีแบบสีสวาดบ้านเราก็มี โอ้ย ชอบจังเลย ทำไมน่ารักอย่างนี้ฮะ อาเหมียวเหมียวทำไมน่ารักอย่างนี้ มีการก่อไฟผิงด้วยนะคะแสดงว่ามีคนอยู่บ้านหลังนี้ด้วยค่ะ อาเหมียวเหมียวฮัลโหล เหมียวเหมียว เหมียวเหมียว เหมียว นอนตักอุ้ย นู่นนี่นี่นี่มาทักทายตัวนู้นฮัลโหล โอ้ตัวนี้ปากคาบแก้วด้วย ฮัลโหลว่าไงคะ ว่าไงคะโอ้ย ไปไหนไปไหน ฮัลโหลหน่อยเร็วฮัลโหลหน่อยเร็ว ฮัลโหลหน่อยเร็ว ฮัลโหล ฮัลโหลว่าไงคะ
น่ารักไหมคะทุกคนเดินไปเที่ยวสวนองุ่นกันต่อเลยนะคะ ที่ลาสวาลีดนี้มีกำลังผลิตไวน์ทั้งหมดคิดเป็น1 ใน 3 ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ องุ่นที่เมืองวาริสนี่นะคะจะปลูกโดยทั่วไปนะคะองุ่นที่ปลูกจะทอดยาวไปตามแม่น้ำไรน์ซึ่งหลายร้อยกิโลเมตรและยาวเข้าไปในหุบเขาเกือบทุกที่จนถึงในระดับสูงสุดคือ 1,100 เมตรซึ่งเป็นที่ที่สูงที่สุดในยุโรปนะคะในการทำการเพาะปลูก สภาพดินฟ้าอากาศในลาสวาลีดนี้นะคะมีสภาพดินฟ้าอากาศที่แห้งแล้งและอบอุ่นที่สุดในภูมิภาคและยังมีแร่ธาตุมากมายนะคะพื้นดินจึงเหมาะกับการทำการเพาะปลูกองุ่นนะคะเพื่อผลิตไวน์ที่มีรสชาติและเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทุกคนคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะในข้อมูลและสนุกเพลิดเพลินกับการรับฟังนะคะ เดินชมสวนองุ่นไปด้วยกันนะคะเพื่อนอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ เพราะตอนท้ายจะมีพาไปร้านขายไวน์ด้วยนะคะ
ขอบอกว่าองุ่นเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ แอบชิมแล้วเมื่อวานแต่ เราชิมในต้นที่เขาเก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ หวานมากเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเนื้อเขาไม่มีนะคะ เขาจะเน้นน้ำแล้วก็เม็ดค่อนข้างใหญ่ เป็นคล้ายๆเรียกว่าองุ่นกะโหลกได้ไหมคะ คือเม็ดใหญ่ เม็ดข้างในใหญ่แต่เนื้อน้อยนะคะ แต่ความหวานหวานมากเลยค่ะ โอ้เข้าใจว่าองุ่นทำไวน์เนี่ยจะเปรี้ยวนะคะ ไม่เปรี้ยวเลยค่ะ หวานมากนะคะ เห็นไหมคะ
เพื่อนคะโอจะพาเดินอีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเดินทางกลับเพื่อนอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูร้านไวน์กันต่อเลยนะคะ ที่นี่นะคะ โอยังไม่ค่อยเห็นผลไม้หลักๆของเขานะคะ จะเห็นแอปเปิลบ้างนิดหน่อยนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นองุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ผลิตไวน์เนาะนะคะสำหรับพื้นที่ที่โออยู่นะคะ จะมีผลไม้นะคะ อย่างเช่นเชอร์รี่ และลูกแพรแล้วก็แอปเปิลนะคะ เป็นแอปเปิลที่อร่อยมากๆเลยนะคะ สถานที่ที่โออยู่อย่างเช่นแอปเปิลการ่านะคะ ซึ่งมีลักษณะพิเศษคือมีรสเปรี้ยวหวานกรอบคล้ายๆพุทราไทยนะคะ แล้วก็ไม่เหม็นเขียวเนื้อไม่ยุ่ยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้จักแอปเปิลพันธุ์กาล่าก็ลองหามาทานดูนะคะ ถ้าได้พันธุ์ที่เป็นของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ รับรองว่าอร่อยมากๆเลยค่ะนะคะ เพื่อนอาจจะติดใจก็ได้นะคะ ก็เพื่อนๆก็ชมวิวไปนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ เรามีอะไรให้ชมอีกหลายอย่างเลยค่ะเพื่อน
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวโอจะต้องกลับไปยังจุดจอดรถแล้วค่ะ เผื่อพี่แพทจะพาไปไหนต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวโอจะพาย้อนขึ้นไปตรงเขานะคะ เราไปหาทางเดินกันค่ะว่าจะมีไหมนะคะ
ที่เห็นบนยอดเขาไกลๆนี่คือยอดปราสาทของวาริสนะคะ ซึ่งมี2ที่ด้วยกัน โอก็ได้พาไปเที่ยวทั้ง2ที่แล้วนะคะ เพื่อนๆถ้าอยากรู้ว่ายอดปราสาทนี้มีความน่าสนใจขนาดไหน ก็สามารถไปย้อนดูคลิปของโอสีได้เลยนะคะ เป็นปราสาทที่อยู่ในเมืองวาริสค่ะ
ตอนนี้เราก็เดินทางกลับนะคะ ไปยังรถนะคะ คนสวยคนหล่อ <laughs> อยากจะทักทายเจ้าของบ้านมากเลยนะคะ ว่า ฉันขอรู้จักแมวเธอหน่อยได้ไหม <laughs> เช้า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  bye bye น้องเหมียวนะคะ bye bye น้องเหมียว bye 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 bye
เพื่อนๆคะวันนี้นะคะโอพามาดูบริษัทขายไวน์นะคะซึ่งเป็นตัวแทนเดียวก็คือบริษัทไมซอนนั่นเองนะคะซึ่งไม่ได้มีของตัวแทนบริษัทอื่นก็พอดีมันเป็นทางผ่านนะคะด้วยความตั้งใจนะคะคือโออยากจะพามาดูไวน์ที่เป็นไวน์ของวาริสจริงๆนะคะว่ามันมียี่ห้ออะไรบ้างแต่ก็น่าเสียดายนะคะมีแค่ยี่ห้อเดียวก็ไม่เป็นไรค่ะยี่ห้อเดียวก็น่าสนใจเหมือนกันเชิญเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะเพื่อน แทนแทนมาแล้วค่ะเพื่อนนะคะข้างหน้านี้นะคะจะเขียนคำว่าอากาซิโอนะคะซึ่งเป็นภาษาเยอรมันซึ่งแปลว่าไวน์ที่ลดราคานะคะจากราคาที่เห็นก็มีตั้งแต่14เหรียญ16เหรียญและก็20เหรียญขึ้นถือว่าไม่ได้ถูกแล้วก็ไม่ได้แพงเลยนะคะไวน์ก็ทั้งหมดที่เห็นนี้นะคะเป็นเครือของไมซอนทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไวน์ขาวไวน์แดงหรือแม้แต่ไวน์สีชมพูด้วยนะคะเพื่อน โอสีก็เดินสำรวจไปรอบๆนะคะก็เสียดายจริงๆนะคะที่วันนี้ร้านกำลังจะปิดลงนะคะปิดนี่ไม่ได้ปิดไปไหนนะคะปิดเลิกงานนะคะเพราะว่าเหลืออีกแค่5นาที10นาทีเท่านั้นเอง ข้างในนี้ก็โล่งโปร่งสบายนะคะสบายหูสบายตาในการมองมากๆเลยนะคะแล้วก็เชื่อว่าเป็นสวรรค์ของนักดื่มไวน์นักชิมไวน์จริงๆเลยนะคะเพราะไวน์ของวาลิสเนี่ยเป็นไวน์ที่ขึ้นชื่อนะคะแล้วก็มีชื่อเสียงของสวิตเซอร์แลนด์เลยทีเดียวนะคะ โอ้สีก็เดินไปรอบๆนะคะพร้อมกับคุยกับพนักงานไปด้วยถามนั่นถามนี่อีกนิดหน่อยค่ะ และแล้วเราก็จะได้เวลากลับกันแล้วนะคะเพื่อน เพื่อนๆคะถ้าเกิดว่าเพื่อนชอบก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติชมเพื่อเป็นกำลังใจให้โอซีด้วยนะคะและเพื่อนๆจะไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปของโอซีนะคะ นี่ด้านหน้านี้นะคะคือถังที่เอาไว้ใส่เมล็ดองุ่นนะคะคือหรือว่าเม็ดองุ่นเพื่อที่จะคั้นน้ำออกมานะคะเป็นเกลียวด้านในสามารถเอาองุ่นใส่แล้วก็หมุนเป็นเกลียวนะคะเกลียวนี้ก็จะเป็นแรงบีบอัดนะคะทำให้องุ่นบีบหรือว่าคลายน้ำออกมานะคะเพื่อน ค่ะเพื่อนขอขอบพระคุณมากๆจริงๆนะคะที่เพื่อนรับชมจนจบคลิปเนาะนะคะโปรดติดตามคลิปและตอนต่อไปนะคะเพื่อนบ๊ายบาย Thank you friend bye bye everyone bye bye Thank you for support me see you next time bye bye.